วันนี้ก็เป็นวันที่ 11 มิถุนายน 2567 นั่นเอง วันครบรอบวันเกิดของครูบาศรีวิชัย 146 ปีนั่นเอง ท่านเกิด 2421 นั่นเอง ท่านก็มรณภาพ 2481 นั่นเอง ท่านก็ถือว่าอายุแค่ 60 61 ปี ท่านก็มรณภาพนะ อายุท่านไม่ยืน แต่ท่านก็ทำคุณงามความดีสร้างบารมีไว้มากนั่นเอง ท่านเป็นพระโพธิสัตว์ที่ยังเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับสัตว์อยู่ ที่ท่านเป็นผู้ที่บำเพ็ญเพื่อจะเป็นพระพุทธเจ้านั่นเอง เราเชื่อ 100% ว่าครูบาศรีวิชัยเป็นพระโพธิสัตว์ที่อยู่ที่จังหวัดลำพูนนั่นเอง ท่านสร้างทางขึ้นดอยสุเทพ ได้ขึ้นไปถึงยอดนั่นเอง สร้างเจดีย์ด้วย สร้างพระบาทสี่รอยด้วยนั่นเอง นี่แหละบารมีของครูบาศรีวิชัย ท่านมีมากมายขนาดไหน เราชาวเหนือ ชาวภาคเหนือเราก็ต้องเข้าใจในคำเทศน์คำบอกกล่าวของท่านที่ท่านได้เทศน์ได้กล่าวได้สั่งสอนให้เราได้เรียนรู้ได้ศึกษาได้เกิดความศรัทธานั่นเอง ถ้าเราไม่เกิดศรัทธาในพระอริยสงฆ์ ไม่ศรัทธาในพระโพธิสัตว์แล้ว เราก็ไม่เข้าถึงธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เราก็ไม่เข้าถึงไตรสรณคมนั่นเอง เข้าถึงพระพุทธเจ้าสูงสุด พระธรรมคำสั่งสอนพระอริยสงฆ์ จิตใจเราก็ไม่จำนงมุ่งตรงต่อพระนิพพานนั่นเอง ฉะนั้นเราก็ต้องบากบั่นขวนขวายสร้างคุณงามความดี สิ่งที่เป็นบุญเราก็ทำไว้ สิ่งที่เป็นกุศลความฉลาด เราก็ต้องฉลาดในการเรียนรู้ศึกษา ปริยัติรู้คัมภีร์นั่นเอง ปฏิบัติดีรู้เท่าทันกิเลส ปริเวทเพื่อจะรู้แล้วละปล่อยวางนั่นเอง ฉะนั้นเราปล่อยวางกิเลสไม่ได้ เรารู้ว่ากิเลสของเรามีเท่าไหร่ เราต้องรู้นั่นเอง เราก็เพียรหาตัวเองให้พบ คบตัวเองให้ได้ ใช้ตัวเองให้คุ้ม คุมตัวเองให้อยู่ รู้ตัวเองจริงๆ ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร ถ้าเรารู้ว่าเราเกิดมาเพื่อจะสั่งสมบุญกุศล เกิดมาเพื่อจะสร้างบุญกุศลบารมี เพื่อจะทำให้เราหลุดพ้น เพื่อจะเป็นสาวกภูมินั่นเอง หลุดพ้นเพื่อเป็นพระปัจเจกภูมิ หลุดพ้นเพื่อเป็นพุทธภูมินั่นเอง เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต เราก็ไม่ปล่อยวันเวลาให้เปล่าประโยชน์ในประโยชน์ตน ประโยชน์คู่ ประโยชน์หมู่ ประโยชน์สังคมนั่นเอง ประโยชน์ตนเราก็ทำเต็มที่ ประโยชน์ท่านเราก็เกื้อกูลเกื้อหนุนกันไปสู่มนุษย์สมบัตินั่นเอง ประโยชน์อย่างยิ่งเราก็ต้องปรารถนา ปรารถนาซึ่งช่วยเหลือเกื้อกูลนั่นเอง พระโพธิสัตว์ท่านเกิดคนเดียวในโลกไม่ได้ ไม่ว่าเราท่านทั้งหลายเกิดคนเดียวในโลกไม่ได้ ต้องพึ่งพาอาศัยพ่อเกิดแม่เกิดนั่นเอง ทำให้เราเกิดมานั่นเอง ฉะนั้นเราต้องตอบแทนมารดาแม่ของเรา บิดาพ่อของเรา คุณของพ่อของเรามี 21 นั่นเอง 20 คุณของแม่มี 12 รวมเป็นอาการ 32 นั่นเอง ธาตุดินธาตุน้ำเราได้มาจากแม่แล้ว เราก็เอาธาตุดินมาสร้างคุณงามความดี เอากายสังขารมาสร้างบุญกุศลบารมี เพื่อจะอุทิศบุญกุศลให้พ่อเกิดแม่เกิดของเรานั่นเอง เพราะคนเราเกิดมาไม่ตายไม่มี เกิดมาย่อมสมัครตายนั่นเอง ฉะนั้นนึกถึงความตายสบายนัก มันหากรักหากหลงในสงสาร มันหากโลภหลงอลหม่านต่างๆ ได้นั่นเอง ครูบาศรีวิชัยเป็นผู้ที่ท่านบอกว่าคนจะมีหูทิพย์ จะมีตาทิพย์ จะเป็นผู้ที่เหาะเหินเดินอากาศได้นั่นเอง นี่แหละท่านพยากรณ์มาเมื่อ 2,400 กว่าปีนั่นเอง ว่าจะมีหูทิพย์ จะมีตาทิพย์ จะเป็นคนที่เดินอากาศได้ ทางรถเหมือนทางงูนั่นเอง ป่าช้าก็เต็มไปด้วยเสียงอึกทึกครึกโครมต่างๆ ท่านก็พูดไว้ 100 กว่าปีก็ยังศักดิ์สิทธิ์อยู่เสมอ ท่านยังเป็นผู้ว่าทางนี้เหมือนทางงู เพราะทางนี้มันสะดวกในการเดินทางนั่นเอง นี่แหละครูบาศรีวิชัย วัดจะร้าง ทางจะเตียนนั่นเอง คนแก่จะไม่มีใครดูแล ท่านก็ทำนายไว้ถูกต้องถูกจริง ถูกตรงถูกธรรมนั่นเอง ฉะนั้นเราถึงมีความเคารพในครูบาศรีวิชัย ท่านเราก็เคยฝันเห็นท่านอยู่ ฝันเห็นหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ หลวงตาม้า เห็นครูบาอาจารย์ที่บวชให้เรานั่นเอง เราก็เป็นผู้ที่ต้องปฏิบัติก็ตามธรรมคำสั่งสอนของพุทธเจ้านั่นเอง เราต้องเจริญมรรคมีองค์แปด สัมมาทิฏฐิ ความเห็นถูกต้อง ถูกตรง ถูกจริง แล้วถูกธรรมนั่นเอง ถูกธรรมคำสั่งสอนของพุทธเจ้าแล้ว เราก็มีวินัยอยู่ในจิตใจ พระวินัยนี่แหละเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงให้พระสงฆ์อยู่ด้วยการประพฤติปฏิบัติที่ดีงาม มีความเมตตา มีความกรุณา มีมุทิตา แล้ววางอุเบกขาเป็นเราก็เย็นได้นั่นเอง เราไม่มีอคติสี่ มีแต่พรหมวิหารสี่นั่นเอง พรหมวิหารสี่นี่แหละเป็นสิ่งที่ทำให้เราเกิดความสุขความสงบ ไปอยู่ที่ไหนเราก็เจริญเมตตา ไปอยู่ที่ไหนเราก็สวดมนต์ เราก็แผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตนทุกวันนั่นเอง ถ้าเราทำทุกวันแล้วเราก็จะมีความปิติ ความสุข ความเบิกบานใจ ปัสสัทธิความเบิกบานก็เกิดขึ้นนั่นเอง ปิติความเบิกบานใจ ความพอใจในสิ่งที่ทำ คำที่เรากล่าว เราก็จะเป็นผู้ที่เจริญโพชฌงค์เจ็ดได้ทุกข้อ หนึ่ง สติสัมโพชฌงค์ สอง ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ สาม วิริยะสัมโพชฌงค์ สี่ ปีติสัมโพชฌงค์ ห้า ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ หก สมาธิสัมโพชฌงค์ เจ็ด อุเบกขาสัมโพชฌงค์นั่นเอง โพชฌงค์เจ็ดนี้เราเจริญบ่อยๆ แล้ว เราก็เจริญสติปัฏฐานสี่ได้ครบทุกข้อนั่นเอง อยู่ในกายเวทนา แล้วมีการฝึกจิตเพื่อจะเข้าถึงธรรมนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าให้เราเพียรกั้นสิ่งไม่ดีไม่ให้เกิดขึ้น กั้นสิ่งที่เป็นความรัก ความโลภ ความโกรธ ความหลง กั้นสิ่งที่เป็นราคะโทสะ ไม่ให้เกิดขึ้นในจิตใจ กั้นอนิวรณ์ห้าไม่ให้มาครอบงำเรานั่นเอง สิ่งที่เป็นนิวรณ์ห้านี่แหละมันครอบงำให้เราไปไหนไม่ได้ ติดในกามฉันทะ ติดในพยาบาท ติดในความง่วงเหงาหาวนอน ติดในความฟุ้งซ่าน ติดในความลังเลสงสัยนั่นเอง ฉะนั้นเราจะไม่ติดในคำลังเลสงสัย เราจะเชื่อตามธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อให้เรามีศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญานั่นเอง พละคือพลัง อินทรีย์คือความใหญ่ ใหญ่ในการสร้างศรัทธาขึ้นให้เกิดขึ้นในจิตใจ ให้เกิดขึ้นในความเป็นใหญ่นั่นเอง ศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา เป็นพละคือพลัง อินทรีย์คือความเป็นใหญ่ ใหญ่ในการสร้างคุณงามความดี แล้วเราก็มีสติปัฏฐานสี่ มีสัมมาปัฏฐานสี่คืออะไร ก็คือเพียรกั้นสิ่งไม่ดีไม่ให้เกิดขึ้น สอง เพียรชำระของเก่า สาม เพียรทำบุญกุศลให้ถึงพร้อม สี่ รักษาบุญกุศลให้เป็นคู่ของจิตใจของเราไปเรื่อยๆ นั่นเอง บุญกุศลบารมีนั่นแหละมันจะเป็นคู่ของจิตใจ เพราะจิตใจเรามีบุญ มีกุศล มีบารมีแล้ว เราสามารถให้ทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติคือความอดทน อดกลั้น เป็นตบะธรรมเครื่องเผากิเลส สัจจะคือความจริง อธิษฐานคือความมั่นนั่นเอง เราเจริญเมตตาแล้ว เราก็วางอุเบกขาเป็น เราก็เย็นได้นั่นเอง ฉะนั้นเราทั้งหลายต้องพากันสวดมนต์ แผ่เมตตา โมทนาบุญ อ่อนน้อมถ่อมตน บันทึกบุญทุกวัน เราก็จะมีวันคืนที่เก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อย เราจะกินเวลาไม่ให้เวลากินเรานั่นเอง คนดีทั้งหลายไม่ปล่อยวันเวลาให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ ย่อมกินเวลา กินเวลาที่มันผ่านไป ผ่านมาเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อย มันก็กินเวลา ต่างจากคนมัวประมาทมัวเมา เวลาก็กินคนนั่นเอง คนทั้งหลายมันก็ถูกความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความพลัดพราก ในสิ่งที่เป็นของรักของชอบใจนั่นเอง นี่แหละเวลากินคนมันก็หันไปสู่ความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลาย มันก็จะเสื่อมสิ้นไปนั่นเอง คุณงามความดีก็จะหมดไป น้อยไป เหลือไปนิดหน่อย ในที่สุดก็ลงอบายภูมิสี่นั่นเอง นี่แหละคนที่ถูกเวลากิน ย่อมเบี่ยงหน้าไปสู่หาความทุกข์ ความยาก ความลำบาก เป็นนักเลงเจ้าชู้บ้าง นักเลงสุราบ้าง นักเลงการพนัน คบคนชั่วเป็นมิตรนั่นเอง นี่แหละอบายมุขสี่เราทั้งหลายต้องเว้นให้ห่างไกล ถ้าเราไม่เว้นให้ห่างไกล เราก็เจอแต่ปาปะมิตร มิตรที่ทำให้เราจม เราแช่ เราเนิ่นช้าเสียเวลานั่นเอง เราเจอกัลยาณมิตรที่ดี เราก็ดึงกันไปสู่มนุษย์สมบัติ สู่สวรรค์สมบัติ เพื่อจะไปพระนิพพานสมบัตินั่นเอง เป็นที่สงัด อันหมู่สัตว์ยินดีได้โดยยากนั่นเอง ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายต้องหมั่นสวดมนต์ หมั่นแผ่เมตตา หมั่นฟังธรรม หมั่นเจริญศีล เจริญสมาธิ เจริญปัญญา เจริญวิชชา เจริญวิมุตติ วิมุตติญาณทัศนะนั่นเอง ถ้าเรามีวิมุตติญาณทัศนะแล้ว เรารู้ว่าอดีตเราเคยเป็นมายังไง ปัจจุบันเราจะทำยังไง อนาคตจะสว่างไสวหรือเปล่านั่นเอง ต่างจากคนที่ไม่สนใจในอดีต ไม่ทำปัจจุบันให้ดี อนาคตย่อมมืดมนอนธการ เพราะอะไร เพราะกินกามเกียรติเท่านั้นนั่นเอง ติดในโลกธรรมแปด มีลาภอีกหน่อยต้องเสื่อมลาภ มียศอีกหน่อยก็ต้องเสื่อมยศ มีสุขย่อมมีทุกข์ มีสรรเสริญย่อมมีนินทานั่นเอง โลกธรรมแปดอย่างนี้แหละ คู่กับมรรคมีองค์แปดอยู่แล้ว ฉะนั้นเราต้องเจริญมรรคมีองค์แปดไปเรื่อยๆ โลกธรรมแปดจะไม่ครอบงำจิตใจของเรานั่นเอง เราเห็นว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนั่นเอง เจอเพื่อจาก พบเพื่อพราก ได้เพื่อเสีย มีอีกหน่อยก็ต้องไม่มีนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องนึกถึงความตายบ่อยๆ นึกถึงพระพุทธเจ้าบ่อยๆ จิตใจเราก็จะมีความสุข มีความเจริญ ด้วยกรรมที่เราได้ทำมาในอดีต และปัจจุบันอนาคตนั่นเอง เพราะอนาคตนี่แหละ เป็นสิ่งที่ยังคดๆ งอๆ อยู่ แต่เราทำให้ตรงได้ ทำให้ตรงไปสู่ไม่ติดฝั่งนู้น ไม่ติดรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ฝั่งนู้น ไม่ติดตาหูจมูกลิ้นกายใจฝั่งนี้ ไม่ถูกน้ำวนวนไว้ ไม่ถูกนางตัณหานางราคะนางอรดี พลอยให้เรายินดีนั่นเอง ไม่เน่าในภายใน คือว่าไม่ถูกราคะโทสะครอบงำให้เน่าในภายในนั่นเอง ไม่ถูกมนุษย์จับไว้ ไม่ติดในโลกในความเป็นสังคมที่เป็นโลกโลกนั่นเอง นี่แหละ ไม่ถูกมนุษย์จับไว้ ไม่ถูกอมนุษย์จับไว้ ไม่ถูกมารพรหมทั้งหลายที่เขาจะดึงให้เราเนิ่นช้านั่นเอง เราก็จะเป็นไม้แก่นที่จะพร้อมจะลาดไหลไปสู่ฝั่งพระนิพพานนั่นเอง ฝั่งพระนิพพานมีรสเดียวคือวิมุตติรส คือรสเค็มนั่นเอง เหมือนทะเลมีรสเค็มรสเดียวนั่นเอง ฉะนั้นวิมุตติรสก็เป็นรส สิ่งที่เราทั้งหลายต้องปรารถนา ต้องตั้งใจให้ไปถึงนั่นเอง ถ้าเราไม่ตั้งใจให้ถึงวิมุตติรสแล้ว เราก็ติดในตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจของเรา แล้วเราก็ติดรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์นั่นเองภายนอกอีก ถูกน้ำวนวนไว้ เน่าในภายใน ถูกมนุษย์จับไว้ อมนุษย์จับไว้นั่นเอง มันก็จะเนิ่นช้าเสียเวลา ฉะนั้นเราทั้งหลายต้องมาฟังธรรม มาฝึก มาฝืน มาอดทนอดกลั้น เราดื่มน้ำอยู่ เราทานข้าวอยู่ เราต้องเอาน้ำ เอาดินเนี่ยมาสร้างคุณงามความดี เอาบุญกุศลบารมี ให้มีขันติความอดทนอดกลั้นนั่นเอง ถ้าเราไม่มีความอดทนอดกลั้นแล้ว เราก็เป็นคนอ่อนแอ เป็นเด็กงอแง เป็นเด็กที่ไม่พัฒนานั่นเอง ฉะนั้นเราต้องเป็นผู้ใหญ่ ใหญ่ในการสร้างคุณงามความดี ใหญ่ในการรู้เหตุ รู้ผล รู้ตน รู้ประมาณ รู้กาล รู้บุคคล ประชุมชนนั่นเอง ปุริสธรรมเจ็ดนี่แหละ เป็นคุณเครื่องของความสำเร็จ เป็นคุณเครื่องของความเป็นผู้ใหญ่นั่นเอง ผู้ใหญ่ต้องเป็นผู้มีคุณธรรมทั้งเจ็ดอย่างนั่นเอง มีปุริสธรรมเจ็ด ธรรมแห่งสัตบุรุษนั่นเอง บุรุษทั้งหลายเป็นผู้ที่มีกำลังมาก เหมือนพระโสดาบัน พระสกทาคา พระอนาคา พระอรหันต์นั่นเอง บุรุษสี่คู่แปดจำพวกนั่นเอง ที่เราทั้งหลายต้องน้อมนอบกราบไหว้พระอริยสงฆ์อยู่เป็นประจำนั่นเอง เพราะเรากราบไหว้พระอริยสงฆ์แล้ว เราก็จะเป็นคนที่เข้าถึงพระรัตนตรัย เข้าถึงพระสงฆ์ พระสงฆ์ที่ท่านปฏิบัติดี ที่ท่านปฏิบัติตรง ที่ท่านปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมออกจากทุกข์ ปฏิบัติสมควรนั่นเอง นี่แหละพระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญของโลกที่โลกนี้ต้องจดจำ ต้องนอบน้อม ต้องกราบไหว้บูชานั่นเอง เหมือนญาติโยมที่เราไปบิณฑบาต ญาติโยมก็เอาดอกไม้ดอกมะลิมาถวาย เพื่อบูชาพระพุทธเจ้า บูชาพระสงฆ์ น้อมฝากถวายพระสงฆ์มา เพื่อจะบูชาพระพุทธเจ้า เราก็เอามาไว้ที่มือของพระพุทธรูป พระปฏิมากรที่ประดิษฐาน ณ ศาลาวัดห้วยฮุงนั่นเอง เราก็มาไหว้มาบูชานั่นเอง นี่แหละเรามีรูปลักษณ์แล้ว เราก็บูชาคุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระพุทธเจ้าถึงมีสามอย่าง หนึ่ง ปัญญาธิคุณ สอง บริสุทธิคุณ สาม มหากรุณาธิคุณนั่นเอง คุณสามอย่างนี้เราบูชาสูงสุดนั่นเอง บูชาพระพุทธเจ้า บูชาพระธรรม บูชาพระสงฆ์ แล้วเราก็รู้จริยาของพระพุทธเจ้า ท่านมีพุทธจริยาความปรารถนาที่ท่านถึงแล้ว โลจริยาที่ท่านช่วยสัตว์โลกนั่นเอง ญาจริยาคือการช่วยปวงญาติของท่านนั่นเอง นี่แหละพระพุทธเจ้าท่านเป็นผู้ที่อยู่เหนือกว่า มนุษย์คนสัตว์ทั้งหลายเป็นผู้ที่เข้าถึงบรมธรรม ธรรมที่หลุดพ้นแล้วนั่นเอง แต่ท่านก็ไม่เอาพระธรรมคำสั่งสอนไปไหน ท่านก็เทศน์ ท่านก็สอนให้บอกกล่าวให้เราทั้งหลายได้ศึกษาเล่าเรียนนั่นเอง พระพุทธเจ้าถึงตรัสว่า อัฏฐตาโร ตถาคตา ตถาคตเป็นแค่ผู้บอกผู้สอนเท่านั้น สิ่งที่จะปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติ จะกระทำหรือไม่ทำก็เป็นเรื่องของเราทั้งหลาย ต้องปฏิบัติธรรมให้เป็นธรรมอันยิ่งนั่นเอง ถ้าเราไม่ปฏิบัติธรรมเป็นธรรมอันยิ่งแล้ว เราก็เนิ่นช้า เราก็เสียเวลานั่นเอง เราก็หาตัวเองไม่พบ คบตัวเองก็ไม่ได้ ใช้ตัวเองก็ไม่คุ้ม คุมตัวเองก็ไม่อยู่ ไม่รู้ตัวเองว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรนั่นเอง พระพุทธเจ้าท่านถึงให้เราพึ่งตัวตนนั่นเอง ตัวตนของเราคือ อัตตหิ อัตตโน นาโถ โกสิ นาโถ ปโร สิยา อัตตาหิ สุทันเตนะ นาถัง ลภติ ทุลลภัง ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ใครอื่นเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ ถ้าตนปฏิบัติตัวเหมาะควรแล้วก็เป็นผู้หายากยิ่งในโลกนี้นั่นเอง ฉะนั้นเราต้องมีการฝึก การฝน การอบรม เหมือนมีดเนี่ย ถ้าเราไม่ฝนไม่ทำให้มันคม มันก็ไม่สามารถฟันอะไรเข้านั่นเอง ความคมก็เหมือนปัญญา ความน้ำหนักก็เหมือนสมาธินั่นเอง ฉะนั้นสมาธิกับปัญญาจะขาดอันใดอันหนึ่งไม่ได้ ปริยัติต้องมาปฏิบัติด้วยเพื่อจะเข้าถึงปริเวทนั่นเอง ปริเวทคือผลสิ่งที่ได้แล้ว ปริยัติคือการเรียนรู้ ปฏิบัติคือลงมือทำ ปริเวทคือผลสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ ต้องศึกษา เราต้องเข้าใจนั่นเอง ฉะนั้นการที่เราเรียนปริยัติเพื่อจะรู้คัมภีร์ ปฏิบัติดีเพื่อรู้เท่าทันกิเลส ปริเวทเพื่อจะรู้แล้วละปล่อยวาง แต่ถ้าเรารู้แล้วเราไม่ปฏิบัติทางกายสมบัติ วจีสมบัติ เราก็เนิ่นช้าเสียเวลานั่นเอง พระพุทธเจ้าถึงให้เรามาเรียนรู้ปริยัติให้มากๆ เพื่อจะน้อมมาสู่ภาคประพฤติปฏิบัตินั่นเอง ถ้าเราไม่น้อมมาสู่ภาคประพฤติปฏิบัติ รู้มากก็ยากนาน รู้น้อยก็พลอยรำคาญ ไม่รู้ไม่ชี้เป็นหนี้หลายภพหลายชาตินั่นเอง เราจะพยายามไม่เป็นหนี้พ่อ หนี้แม่ หนี้ครูบาอาจารย์ หนี้ศาสนา เราจะสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตน บันทึกบุญทุกวัน เก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆ เราก็จะมีทุนนั่นเอง เราเอาทุกข์เป็นทุนก่อน จะเป็นก้อนต้องเวียนเพียรผสม ถ้าเป็นพระต้องละกามารมณ์ อยากเป็นพรหมต้องหมั่นบำเพ็ญฌานนั่นเอง ฉะนั้นเราเป็นพระ ถ้าเราละกามารมณ์ไม่ได้ ผ้าเหลืองเราก็ร้อน เราก็อยากสึกขาลาเพศนั่นเอง คนในอยากออก คนนอกอยากเข้านั่นเอง คนในคือว่าพระที่มาบวชแล้ว ไม่มีศีลไม่มีธรรมก็อยากออกไปสู่เพศฆราวาส คนภายนอกชาวบ้านเขาก็อยากมาบวชนั่นเอง คนในอยากออก คนนอกอยากจะเข้ามาบวชนั่นเอง แต่เราบวชต้องบวชภายในด้วย และบวชภายนอกมันจะบวชทั้งสองอย่าง บวชจิตบวชใจ บวชกายของเราด้วย ถ้าเราไม่มีการบวชจิตบวชใจแล้ว กายเราก็จะไม่ยินดีในผ้ากาสาวพัสตร์ จิตใจก็ร้อนเร่า จิตใจก็โหยหวนแต่รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ นางตัณหา นางราคา นางอรดี ย่อมไม่ยินดีในธรรมคำสั่งสอนของพุทธเจ้านั่นเอง ไม่ใช่บวชเล่น ไม่ใช่บวชลอง ไม่ใช่บวชครองประเพณี ไม่บวชหนีสงสาร ไม่บวชผลาญข้าวสุก ไม่บวชสนุกกับเพื่อนนั่นเอง ไม่ใช่อกหักหลักลอย คอยงานสังขารโทรม โยมไม่อุปัฏฐากมาบวช ไม่ใช่อย่างนั้น บวช 11 อย่างนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ถ้าเราบวชตามธรรมวินัยแล้ว เราจะบวชด้วยการประพฤติปฏิบัติที่ดีงาม บวชเพื่อจะชำระกิเลสออกจากจิตของเรานั่นเอง เพราะจิตเนี่ย จิตตังทันตังสุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้ว ย่อมนำสุขมาให้นั่นเอง มาให้สู่ตนเอง ให้สู่ผู้อื่นนั่นเอง ฉะนั้นธรรมะคำสั่งสอนของพุทธเจ้าเป็นธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมะคือธรรมดา ธรรมะคือจริยา ธรรมะคือคำตรัสของพุทธเจ้า ตั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์นั่นเอง เป็นศีลขันธ์ เป็นสมาธิขันธ์ มีปัญญาขันธ์ วิมุตติขันธ์ วิมุตติญาณทัศนขันธ์นั่นเอง ยุคของเราเป็นยุคของคนมาแล้วนั่นเอง เลื่อนมา 2,500 ขึ้นมาเนี่ย ยุคของคนมาเกิด มีละละคะละคนทั้งดีบ้าง ไม่ดีก็มากนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องเอาตัวให้รอดจากบาปอกุศลธรรมทั้งหลาย ถ้าเราเอาตัวไม่รอด เราก็จะล่มจะจมไปสู่ความยึดมั่นถือมั่นในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ พระพุทธเจ้าถึงให้เราพรากจิตออกจากธรรมารมณ์ทั้งหลาย ไม่ให้เราคลุกคลีกับธรรมารมณ์ ให้เรายินดีในศาสนาพรหมจรรย์ ยินดีในผ้ากาสาวพัสตร์ เพราะผ้ากาสาวพัสตร์นี่แหละเป็นธงชัยของพระอรหันต์นั่นเอง เป็นธงชัยของผู้ที่หมดจากความยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง สามารถละอัตตาตัวตนได้ สามารถเข้าถึงมรรคมีองค์แปดได้นั่นเอง สัมมาทิฏฐิก็มีอยู่แล้ว สัมมาสังกัปปะความดำริ ก็ต้องดำริออกจากกาม ดำริในการไม่พยาบาท ไม่เบียดเบียนนั่นเอง เราก็จะมีวาจาชอบประกอบด้วยธรรม เราจะมีทำการงานชอบ เราจะเลี้ยงชีวิตชอบ เราก็จะเพียรชอบ เราก็จะมีสติชอบ เรามีสมาธิชอบนั่นเอง ชอบในการสร้างคุณงามความดี ชอบในการสร้างบุญสร้างกุศล สร้างบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจนั่นเอง พออายุมากแล้วตาก็ไม่ค่อยดี หูก็ไม่ค่อยดี เวลาเดินทางไกล นั่งรถเดินทางไกลมาแล้วก็เมื่อยล้าไม่สบาย เสียงแหบแห้งไปบ้าง เพราะเดิน ทางระยะไกลนั่นเอง นี่แหละ เดินทางวันสองวันนี้ก็ป่วยไปหลายวันนั่นเอง แต่เราก็จะพยายามไม่ให้ป่วย ไม่ให้เจ็บ ไม่ให้ไข้นั่นเอง เพื่อจะเอาร่างกายมาสร้างคุณงามความดี เพื่อจะเอากายมาสวดมนต์ เอาวจีมาสวดมนต์ มาสร้างคุณงามความดี มานอบน้อมต่อพระพุทธเจ้า นอบน้อมต่อพระธรรม นอบน้อมต่อพระสงฆ์นั่นเอง จิตใจเราก็จะเป็นคนที่ฝึก ต้องฝืน ต้องอด ต้องทน อดกลั้นเป็นตบะนั่นเอง ตบะธรรมเครื่องเผากิเลส ถ้าเราไม่เผากิเลส กิเลสก็จะเผาเรานั่นเอง ฉะนั้นคนดีจะทำดีง่าย จะทำชั่วยาก คนชั่วทำชั่วง่าย จะมาทำดี มาสร้างบุญสร้างกุศล สร้างบารมีก็เป็นสิ่งที่ยากนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องเป็นผู้ที่บากบั่นขวนขวายสร้างบารมีไปเรื่อยนั่นเอง เพราะคนเราเกิดมาไม่ตายไม่มี ก่อนที่เราตายเราสร้างคุณงามความดี สร้างบารมีให้เต็มที่หรือยัง เราต้องถามตัวเองให้ได้นั่นเอง ถ้าเราไม่ถามตัวเองไม่ได้ เราก็ไม่มีคำตอบให้ตนเองนั่นเอง เราอย่าทำแบบสัตว์เดรัจฉาน กินนอนเสพกามเท่านั้นนั่นเอง อย่าติดแต่กินแต่กาม และก็ติดในเกียรติยศศักดิ์ศรีต่างๆ นั่นเอง เราต้องละอัตตา ละตัวตน ละตนละท่านนั่นเอง เราก็จะเป็นผู้ที่ล่าไหลไปสู่ฝั่งพระนิพพานนั่นเอง พระพุทธเจ้าท่านถึงบอกว่าขอนไม้ที่มันแก่นแล้วไม่ติดฝั่งโน้น ไม่ติดฝั่งนี้ ไม่ถูกน้ำวนวนไว้ ไม่เน่าในภายใน ไม่ถูกมนุษย์อมนุษย์จับไว้ ย่อมล่าไหลไปสู่ฝั่งพระนิพพานนั่นเอง พระพุทธเจ้าท่านถึงตรัสบอกว่าให้เราสร้างคุณงามความดี สร้างบุญสร้างกุศล สร้างบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจ เราจะเข้าถึงพระรัตนตรัย พระรัตนตรัยเนี่ยเป็นที่พึ่งอันสูงสุดที่เรานอบน้อมกราบไหว้อยู่เป็นประจำ คืออะไร คือกราบไหว้พระพุทธเจ้าทิศเบื้องบนสูงสุด ขึ้นเบื้องหน้าคือมารดาบิดา ทิศเบื้องขวาคือครูบาชาอาจารย์ ทิศเบื้องซ้ายคือเพื่อนกัลยาณมิตรที่ดี ทิศเบื้องหลังคือบุตรภรรยาสามี ทิศเบื้องล่างคือคนใช้ของเรานั่นเอง เรารู้จักทิศทั้งหกแล้ว เราต้องรู้จริตของเราหกอย่าง หนึ่ง ราคะจริต สอง โทสะจริต สาม โมหะจริต สี่ วิตกจริต ห้า ศรัทธาจริต หก พุทธจริตนั่นเอง เรามีจริตอย่างไหน เราต้องรู้ตัวเองนั่นเอง ถ้าเรารู้จริตตัวเองแล้ว เราก็รู้ว่าเราราคะมาก ต้องเจริญอสุภะ ถ้าเราโทสะมาก เราต้องเจริญเมตตา ถ้าเราโมหะมาก เราต้องเจริญปัญญาให้ยิ่งๆ ขึ้นไปนั่นเอง เจริญความรู้ศึกษาเล่าเรียนไม่เบื่อไม่หน่ายนั่นเอง เพื่อดับโมหะ เรามีวิตกจริต เราก็ต้องหาแก้ในการเรียนรู้ศึกษา เรามีศรัทธาจริต เราศรัทธาเพื่ออะไร เราต้องถามตัวเองนั่นเอง มีพุทธจริต มีความปรารถนาสูงหรือเปล่า แบบเป็นพุทธะหรือเปล่า เราต้องรู้ตัวเองนั่นเอง นี่แหละจริตหกอย่างนี่แหละ เราต้องรู้จักตัวเอง พุทธจริต ศรัทธาจริต วิตกจริต โมหจริต โทสะจริต ราคะจริตนั่นเอง จริตหกนี่แหละ เราจะเป็นจำพวกไหน เราต้องรู้จักตัวเอง แล้วเราก็จะฝึก จะฝืน จะอดทน อดกลั้น เรียนรู้ศึกษา เพราะธรรมะคำสั่งสอนพุทธเจ้า เป็นศีลขันธ์ สมาธิขันธ์ ปัญญาขันธ์นั่นเอง พระวินัยมีตั้ง 21,000 พระธรรมขันธ์ พระสุตตันตปิฎกมีตั้ง 21,000 พระธรรมขันธ์ พระอภิธรรมปิฎกมีตั้ง 42,000 พระธรรมขันธ์ รวมเป็น 84,000 พระธรรมขันธ์นั่นเอง ฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ศึกษาไปเรื่อย สิ่งที่เก่าๆ ที่เราท่านทั้งหลายยังทำไม่ได้ เราต้องทำให้ได้นั่นเอง ได้จิตได้ใจ ได้สร้างคุณงามความดี ได้สร้างบุญกุศลบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจนั่นเอง ฉะนั้นเรากลุ่มได้หมดถ้าสดชื่น เราก็มารวบรวมการฟังธรรมในวันเกิดของครูบาศรีวิชัย วันที่ 11 มิถุนา 2421 นั่นเอง ผ่านมาแล้ว 146 วันแล้ว ท่านมรณภาพ 2481 นั่นเอง นี่แหละ ท่านอายุไม่ยืน ท่านเกิดทำตาย เกิดทำตาย เกิดมาสร้างคุณงามความดี เกิดมาสร้างบุญกุศลบารมีให้แก่ตนเองและแก่ผู้อื่นนั่นเอง ท่านเก็บแต้ม เก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆ ท่านถึงเป็นผู้ที่มีคุณมากนั่นเอง คุณที่จะดึงหมู่สัตว์ให้ไปสู่ความพ้นทุกข์ยากลำบากนั่นเอง เราถึงบูชาพระพุทธเจ้า บูชาพระโพธิสัตว์ บูชาพระปัจเจกพุทธเจ้า บูชาพระอรหันตเจ้าทั้งหลาย เราก็จะน้อมระลึกถึงคุณของท่านอยู่เป็นประจำ ฉะนั้นวันนี้กลุ่มได้หมดถ้าสดชื่นเรามารวบรวมกัน เราต้องน้อมบุญน้อมกุศลน้อมบารมีที่เราได้กระทำในอดีตชาติ เรื่อยมาถึงปัจจุบัน น้อมแผ่ไปให้พ่อเกิดแม่เกิด ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ญาติทางสายเลือด ญาติธรรมทั้งหลาย ที่เราระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ได้เห็นก็ดี ไม่ได้เห็นก็ดี ใกล้ก็ดี ไกลก็ดี รอบๆ ข้างของเรา เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งมวล หากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์ มีความยากความลำบากอยู่ ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์ความยากความลำบากนั้น ถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไป ตลอดกาลนาน บุญทาน การกุศลที่เราทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมาฟังธรรม พร้อมเพรียงกันสร้างความงามความดี สวดมนต์แผ่เมตตา จงสยอนย้อนกลับมาให้เราทั้งหลาย จงปราศจากเคราะห์วัน เคราะห์เดือน เคราะห์ปี ปราศจากโรคะพยาธิทั้งหลายอย่าได้ก้ำกาย จงเป็นผู้มีอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ